D-Max สองพันยี่สิบ เกียร์ธรรมดา โคตรสวยแต่งโหลดเตี้ย แม็กยางใหม่ขอบ สิบแปด พร้อมโหลดจัดส่ง ด้านหลังมาพร้อมท่อหนึ่งเส้น พร้อมกับแม็กเลเนอร์ พร้อมใช้งาน คอนโซลดีไซน์ใหม่สวยๆ มาพร้อมกับเครื่องเสียงเดิมๆ ใช้งานง่าย พร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีด เบาะผ้าทรงสปอร์ต มาพร้อมที่พิงแขน ด้านหลังกว้างนั่งสบายสุดๆครับ เครื่อง พันเก้าร้อย สี่ประตู ต่อภาษีปีละ สองพันสามร้อย บาทเท่านั้นครับ ห้ามพลาดแคมเปญนี้เด็ดขาดนะครับ สี่ประตูผ่อนเพียงเดือนละ แปดพันแปดร้อย บาท